มาแล้วเปิดตัวผู้เข้าแข่งขัน 7 คนสุดท้าย
สวัสดีครับ ผมอินกสิดิตดุลยจินดานะครับ อายุ 35 ปีครับ จริงๆ แล้วครับเครปเป็นของโปรดของผมเลย แต่ด้วยความที่เราดูแลตัวเองคุมน้ำหนักเนี่ย การกินของหวานเยอะๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องดี ผมก็จึงต้องคอยหักห้ามใจตัวเองเอาไว้นะครับ ไม่ให้กินเครป แต่เฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นที่ผมจะใส่เต็มที่ผมอดกลั้นมาทั้งปี วันนี้แหละครับ เต็มที่ครับ ขอ3คำให้ผู้เข้าแข่งขันใช่ไหมครับ อ้วนวันเดียว
ค่ะชื่ออะไรคะ
ครับชื่อกิติพันธ์รัตนเจนเจนแสงครับ
ทำไมถึงมาลงสมัครครั้งนี้คะ
ก็อยากกินอะไรที่มันเยอะ
โอเคค่ะ ขอสามคำให้กับผู้แข่งขันท่านอื่นค่ะ
ๆมากินกันครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อธนปกรณ์สโรธรรมรงค์ครับผม ตอนนี้อายุ 24 ปีครับ ชื่อเล่นชื่อโบ๊ทตอนนี้ทำงานเป็น content creator อยู่ครับ
ทำไมถึงมาแข่งขันกินจุครั้งนี้คะ
อยากลอง challenge ตัวเองครับ แล้วก็ชอบกินเครปด้วย
ขอสามคำค่ะ ฝากถึงผู้เข้าแข่งขันท่าน
เจอผมแน่
เจอผมแน่ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ครับผมชื่อเบสนะครับ เบสจิรพัฒน์เจตนรงค์สกุลครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
27 ครับ
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ธุรกิจส่วนตัวครับ
คิดยังไงถึงได้มาลงแข่งขันกินจุคะ
โอ้อยากท้าทายตัวเองเพราะไม่เคยลงเลย อยากลองมากินของหวาน แล้วลองเจอนักแข่งระดับประเทศดู
ขอสามคำให้กับผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นๆค่ะ
สู้ตายครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ สู้ๆค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อกายนะครับ จากช่องอดข้าวไปกินบุฟเฟ่ต์นะครับทำไมถึงมาสมัครรายการนี้นะครับ ปกติเนี่ยเป็นคนชอบรีวิวบุฟเฟ่ต์ชอบกินเยอะๆอยู่แล้วนะครับ ยิ่งเป็นของหวานยิ่งเป็นเครปเย็นเนี่ยโอ้โหสู้ขาดใจเลยนะครับ ก็ถึงเราจะเป็นสายสุขภาพนะครับ แต่เครปเย็นนี่ห้ามใจไม่ได้จริงๆนะครับ ในงานก็กินไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปออกกำลังกายเอาออกทีหลังนะสามคำสำหรับงานกินเครปเย็นนะครับ ก็เอาเป็นยอมตัดขาแล้วกันนะครับ งานนี้สู้ตายครับ แล้วเจอกันในงานนะครับ
Crepes&i.